วิธีใส่ปลอกคอมีดทำยังไงให้มันพอดีกับตัวใบมีดนะครับ ซึ่งมีเคล็ดลับอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะทำยังไงให้มันพอดีกับใบมีดนะครับ
เกือบพอดี
ก่อนอื่นเลย เราต้องเจาะรูไม้
ดูครับ ตอนนี้เขาจะทำอะไรของเขาอีก
กับตัวกันมีดไว้ซะก่อนนะครับ แล้วทีนี้เราก็วัดขนาดความกว้างของใบมีดนะครับ ซึ่งใบมีดเป็นใบมีดเก่านะครับ จะใส่ปลอกคอใหม่ด้ามใหม่ มันจะลงไปพอดีกับตัวด้ามมีดของตัวใบมีดของเราเลยนะครับ หลังจากวัดขนาดแล้วเราเอาปลอกคอครับขนาดเดียวกันนะครับ แล้วก็วางไว้ก่อน ตั้งศูนย์กลางให้ดีนะครับ แล้วก็ขีดเส้นรอบวงกลมนะครับ
โอ้โห ซอเจาะเลย
ขีดเส้นรอบวงกลมนะครับ
อืม
เป็น
เหลาเอาสิครับ
สีดิน
นี่โชว์
แล้วคราวนี้เนี่ย
โชว์ทักษะระดับสูง
ก็วัดขนาด
อืม
สี่เหลี่ยมนะครับ อ่า เราจะเหลาลงไปทีละเหลี่ยมนะครับ
จัดไป
ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมก่อน
โบ๊ะ
นะครับ คราวนี้ถึงขั้นตอนการเหลานะครับ ผมจะเลื่อยขอบเพื่อกำหนดความยาวไว้นะครับ อ่า เพื่อไม่ให้เลยนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการเหลานะครับ เหลาไปทีละเหลี่ยมนะครับ ที่เรามาร์กไว้นะครับ เห็นไหม ซึ่งใครไม่มีเครื่องแบบเครื่องสายพานแบบผมใช้ตะไบบุ้งก็ได้ครับ ตะไบบุ้งคมๆหน่อย ก็จะลงง่าย อ่า แต่ถ้าใช้มีดถากมันอาจจะแตกก็ได้ อ่า ถ้าใช้ตะไบบุ้งมันจะง่ายหน่อยครับ อ่า เราได้สองเหลี่ยมแล้วเห็นไหม นี่ก็ฝั่งตรงข้าม เราไปทีละเหลี่ยมครับ ใจร้อนไม่ได้นะครับ อ่า เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมันจะเสียเหลี่ยม <laughs> พอได้สี่เหลี่ยมแล้วเนี่ยครับ เราก็จะเหลาลงอีกเหลี่ยมหนึ่งก็จะเป็นแปดเหลี่ยม แล้วค่อยเก็บไปทีละเหลี่ยมให้มันกลมนะครับ ตามตำแหน่งที่เรามาร์กไว้ หรือว่าใครจะทำให้เหลาไปเลยทีเดียวเลยก็ได้ ให้กลมเลยทีเดียวก็ได้ แต่ว่าผมว่าเหลาทีละเหลี่ยมดีกว่า คอมีดถึงจะได้ตรงกับตัวด้ามพอดี เราจะได้ไม่ปรับยากนะครับ เนี่ย ค่อยๆเหลาไป ทีนี้ก็ไล่กลมแล้วคราวนี้ ไล่กลมวิธีการไล่ให้มันกลมดีๆครับ ต้องการไล่ตั้งแต่ตรงปลายก่อน อ่า ตรงปลาย อย่าให้ อย่าเพิ่งให้เลยเส้นดินสอนะ คือเส้นดินสอมันอยู่ด้านนอก จริงๆมันต้องวงไปด้านในนะครับ อ่า เราเหลามาร์คคร่าวๆนะครับ เพื่อไม่ให้มันหลวมมาก ถ้ามันหลวมมากเนี้ยเราใส่ปลอกคอลงไปลงไปเลย แล้วมันหลวม มันมีโอกาสที่ว่าอย่างเช่นใช้งานไปแล้วปลอกคอมันจะหมุนตามครับ อ่า มันต้องใส่ลงไปพอดีพอดีตึงๆ ให้ได้ตอกลงไปนิดนึง มันถึงจะใช้งานได้ดี แล้วก็ปลอกคอมีดกับตัวใบมีดตรงกับ ตรงกับบ่ามีดพอดีนะครับ ซึ่งเป็นใบมีดเก่าปลอกคอขนาดนิ้วนึงอย่างเงี้ย มันก็จะทำยากหน่อยทำให้มัน
ก็ไวอยู่เหมือนกันนะ เปลืองกระดาษทรายนิดหน่อย
ลงไปพอดีเป๊ะๆเลยเนี่ย มันก็ต้องมีวิธีการแบบนี้ครับ อ่า ทีนี้พอใส่ไปแล้วนะครับ ได้พอดีตึงๆแล้ว เอาลงไปครึ่งแค่ตรงปลายครับ เราจะมาตอกลงทีนี้ ตอกลงไม่ต้องให้จำมากนะครับ
เกือบพอดี
อ่า ทีนี้ ตอกลงไม่ต้องจำมาก แล้วก็เราจะใช้ใบเลื่อยใช้เลื่อยครับ เลื่อยตรงขอบรอยต่อระหว่างไม้กับตรงบ่าครับ นะครับ เลื่อยให้มีช่องว่าง ให้มันลงพอดีใบเลื่อยนะครับ แล้วคราวนี้ก็ตอกลงไป ตอกลงไปให้สนิท ปลอกคอกับตัวไม้มันก็จะสนิทกันพอดีครับ อ่า อย่าเลื่อยลงลึกเยอะนะครับ เดี๋ยวมันขาด <laughs> เดี๋ยวมันจะเสียซะก่อน
เดี๋ยวนะ
พอพอเลื่อยเสร็จนะครับนะ
เอาเอา เอาเลย
ก็มาตอกลงให้มันพอดีครับ ระหว่างรอยต่อของปลอกคอกับไม้มันจะพอดีครับทีนี้ตรงช่วงนี้ครับ ช่วงขอบนะครับ มันจะพอดีกันมาก
ใช้ได้
อ่า แล้วคราวนี้ก็เอามีดเสียบเข้าไปดูครับ เห็นไหมครับ
ไป
ตรงบ่าสองบ่าด้านบนด้านล่างมันจะพอดีกันมาก มันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ซึ่งเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่จะทำได้